สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฟังคำศัพท์ TOEIC สี่สิบ คำหมวด adjective นะครับที่ต้องรู้ ไม่ว่าจะเอาไปใช้สอบ หรือจะเอาไปฝึกพูดฝึกใช้ในชีวิตจริงเนี่ย เป็นคำที่เราควรจะรู้จักไว้นะครับ วันนี้ สี่สิบ คำจะมีคำอะไรบ้าง และเราจะรู้จักคำเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนมาฟังแล้วก็ฝึกพูดออกเสียงตามไปพร้อมๆกันนะครับคำแรกคือคำว่า delicate delicate สังเกตนะครับที่มีไฮไลท์สีแดงเนี่ยคือพยางค์ที่เน้นเสียงนะครับ อันนี้เน้นพยางค์นี้นะครับ delicate delicate แปลว่าละเอียดอ่อนนะครับ ต่อมา delighted delighted ยินดี delightful delightful น่ารื่นรม dependent dependent ต้องพึ่งพา desperate desperate สิ้นหวังหรือว่าโหยหา detailed detailed โดยละเอียดหรือว่าอย่างละเอียด determined determined มุ่งมั่น different สองพยางค์นะครับ different เน้นที่พยางค์แรกนะครับ different แตกต่าง difficult difficult ยาก direct direct โดยตรง disabled disabled ที่มีความพิการ disappointed disappointed ผิดหวัง disastrous disastrous หายนะ dishonest dishonest ไม่ซื่อสัตย์ disposable disposable ที่ใช้แล้วทิ้ง distant distant ห่างไกล distinct distinct แตกต่างกันอย่างชัดเจน distinctive distinctive มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว disturbing disturbing น่ารำคาญ diverse diverse หลากหลาย divorced divorced หย่าร้าง domestic domestic ในประเทศหรือว่าในครัวเรือน dominant dominant ที่มีอิทธิพล doubtful doubtful อันนี้ไม่ออกเสียง b นะครับ เป็น doubtful น่าสงสัย dramatic dramatic ไม่ใช่ dra นะครับ เป็น dr dramatic อย่างมากนะครับ due due ถึงกำหนด durable durable ทนทาน eager eager ตั้งตารอที่จะอะไรบางอย่าง early early ก่อนเวลา eastern eastern ทางตะวันออก Economic economic เป็นคนอนะครับ คนอเห็นไหมคนอ economic ทางเศรษฐกิจ edible edible คือที่กินได้ edible สิ่งที่กินได้นะครับ edible educational educational มันจะเป็นเสียงเจนะครับ educational ด้านการศึกษา effective effective ได้ผลตามต้องการ efficient เหมือนปลานะครับ เหมือน fish นะ efficient efficient ที่มีประสิทธิภาพหรือว่าคุ้มค่านะครับสองคำนี้ดูคล้ายๆกันเนาะถ้าเป็น effective เนี่ยมันเป็นผลนะครับ เน้นผลว่าสิ่งนี้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ เช่น ขายก๋วยเตี๋ยวได้ หนึ่งร้อย ชาม โอเค effective ได้ตามต้องการ ส่วน efficient แปลว่ามีประสิทธิภาพนะครับ แปลว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อย ชามเนี่ยใช้พนักงานแค่ ห้า คน ใช้เงินทุนแค่ ห้าพัน สมมุตินะ โอ้ คุ้มมากๆเลยแบบนี้เรียกว่ามีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ใช้คนงาน ห้าสิบ คน ใช้เงินทุน สองหมื่น อย่างเงี้ยครับ แปลว่าของเราคุ้มกว่าของเรา efficient มากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับ elaborate elaborate อย่างพิถีพิถัน elderly elderly สูงอายุ eligible eligible มีคุณสมบัติที่เหมาะสมหรือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ energetic energetic กระฉับกระเฉง enormous enormous ใหญ่โตมากนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนั่นเอง มาเริ่มที่คำแปลก่อนบ้างนะครับ ละเอียดอ่อนคือ delicate delicate ยินดีครับ delighted delighted น่ารื่นรม delightful delightful ต้องพึ่งพา dependent dependent สิ้นหวังหรือว่าโหยหาครับ desperate desperate โดยละเอียดหรือว่าอย่างละเอียดคือ detailed detailed มุ่งมั่น determined determined แตกต่าง different สองพยางค์นะครับ different different ยากครับ difficult difficult โดยตรง direct direct ที่มีความพิการ disabled disabled ผิดหวัง disappointed disappointed หายนะ disastrous disastrous ไม่ซื่อสัตย์ dishonest dishonest ที่ใช้แล้วทิ้ง Disposable disposable ห่างไกล Distant distant แตกต่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Distinct distinct มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Distinctive distinctive น่ารำคาญ Disturbing disturbing หลากหลาย Diverse diverse หย่าร้างคือ divorce divorced ในประเทศหรือว่าในครัวเรือนคือ domestic domestic ที่มีอิทธิพล dominant dominant น่าสงสัย doubtful doubtful ไม่ออกเสียง b นะครับ doubtful อย่างมาก dramatic dramatic ถึงกำหนด due due ทนทาน durable durable ตั้งตารอที่จะทำอะไรบางอย่าง eager eager ก่อนเวลา early early ทางตะวันออก eastern eastern ทางเศรษฐกิจครับ อะไรคนอนะ economic economic คนอนะ กินคนอ economic ที่กินได้ครับ edible edible ด้านการศึกษาคือ educational educational ได้ผลตามต้องการ เน้นผลคือ effective effective ที่มีประสิทธิภาพหรือคุ้มค่า เน้นวิธีการคือ efficient efficient อย่างพิถีพิถันครับ elaborate elaborate สูงอายุครับ elderly elderly ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม eligible eligible กระฉับกระเฉง energetic energetic ใหญ่โตมโหฬารครับคือ enormous enormous โอเค มาเริ่มที่ภาษาอังกฤษครับ delicate delicate คือละเอียดอ่อน delighted delighted คือยินดี delightful delightful คือน่ารื่นรม dependent dependent ต้องพึ่งพา ถ้าคำว่า independent ก็คือไม่ต้องพึ่งพานะครับ อันนี้ dependent คือต้องพึ่งพา Desperate desperate สิ้นหวังหรือว่าโหยหา Detailed detailed โดยละเอียดนะครับ Determined determined มุ่งมั่น Different different แตกต่าง Difficult difficult ยาก Direct direct โดยตรง Disabled disabled ที่มีความพิการ Disappointed disappointed ผิดหวัง Disastrous disastrous หายนะ Dishonest dishonest ไม่ซื่อสัตย์ Disposable disposable ที่ใช้แล้วทิ้ง ก็ลองคิดภาพถึงผ้าอ้อมใช่ไหมครับ อ่า ผ้าอ้อมเด็กเนาะ Pampers อย่างเงี้ยครับ เรียกว่า disposable diaper ก็คือผ้าอ้อมแบบที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ disposable Distant distant คือห่างไกล Distinct distinct ต่างกันอย่างชัดเจน Distinctive distinctive มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Disturbing disturbing น่ารำคาญ Diverse diverse หลากหลาย Divorced divorced หย่าร้าง Domestic domestic ในประเทศหรือว่าในครัวเรือน Dominant dominant ที่มีอิทธิพล Doubtful doubtful น่าสงสัย Dramatic dramatic อย่างมาก Due due ถึงกำหนด Durable durable ทนทาน Eager eager ตั้งตารอที่จะ Early early ก่อนเวลา Eastern eastern ทางตะวันออก Economic economic ทางเศรษฐกิจ Edible edible ที่กินได้ Educational educational ด้านการศึกษา Effective effective เน้นผลก็คือ effective ก็คือได้ผลตามต้องการ เน้นวิธีการที่คุ้มค่าที่มีประสิทธิภาพคือ efficient efficient fish ก็คือปลานะ efficient efficient ที่มีประสิทธิภาพหรือว่าคุ้มนั่นเองนะครับ Elaborate elaborate อย่างพิถีพิถัน Elderly elderly สูงอายุ Eligible eligible ที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เหมาะสม Energetic energetic กระฉับกระเฉงมีพลังงานนะครับ Enormous enormous ใหญ่โตมโหฬาร เริ่มที่คำแปลนะครับ ละเอียดอ่อนคือ delicate delicate ยินดี delighted delighted น่ารื่นรมย์ครับ delightful delightful ต้องพึ่งพา dependent dependent สิ้นหวังหรือว่าโหยหาคือ desperate desperate โดยละเอียดครับ detailed detailed มุ่งมั่น determined determined แตกต่าง different different ยาก difficult difficult โดยตรง direct direct ที่มีความพิการคือ disabled disabled ผิดหวัง disappointed disappointed หายนะ disastrous disastrous ไม่ซื่อสัตย์ dishonest dishonest ที่ใช้แล้วทิ้ง เหมือน Pampers นะครับ disposable disposable diaper disposable ห่างไกล distant distant แตกต่างกันอย่างชัดเจน distinct distinct มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว distinctive distinctive น่ารำคาญ disturbing disturbing หลากหลาย diverse diverse หย่าร้าง divorced divorced ในประเทศหรือว่าในครัวเรือน domestic domestic ที่มีอิทธิพล dominant dominant น่าสงสัย doubtful doubtful อย่างมาก dramatic dramatic ถึงกำหนด due due ทนทาน durable durable ตั้งตารอที่จะ eager eager ก่อนเวลา early early ทางตะวันออก eastern eastern ทางเศรษฐกิจครับ คนอคือ economic economic ที่กินได้ edible edible ด้านการศึกษา Educational educational ได้ผลตามต้องการคือ effective effective ที่มีประสิทธิภาพหรือว่าคุ้มก็คือ efficient efficient อย่างพิถีพิถันครับ elaborate elaborate สูงอายุ elderly elderly มีคุณสมบัติที่เหมาะสม eligible eligible กระฉับกระเฉงมีพลังงานคือ energetic energetic ใหญ่โตมโหฬารคือ enormous enormous มาทำแบบฝึกหัดกันครับ ผมสุ่มเลือกมา สิบ คำจากวันนี้ทั้งหมด สี่สิบ คำนะครับ มาดูว่าเราจะตอบได้กี่คำนะครับ คำแรกคือคำว่า สิ้นหวังโหยหาครับ ภาษาอังกฤษคือ desperate desperate สิ้นหวังหรือโหยหานะครับ ต่อมาโดยละเอียดหรือว่าอย่างละเอียดคือ detailed detailed มุ่งมั่นครับ determined determined ผิดหวัง disappointed disappointed ห่างไกล distant distant หลากหลายครับ diverse diverse ในประเทศหรือว่าในครัวเรือนคือ domestic domestic ทนทาน durable durable ได้ผลตามต้องการ อ่า เน้นผลคือ effective effective เน้นวิธีการที่คุ้มคือประสิทธิภาพนะครับคือ efficient efficient จำไว้นะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ตามต้องการเนี่ยคือ effective วิธีการที่มีประสิทธิภาพใช้คนได้คุ้มใช้เงินได้คุ้มคือ efficient แบบฝึกหัดท้ายบทครับจำได้ไหมครับคำไหนแปลว่าได้ผลตามต้องการครับอ่ามีคำหนึ่งที่บอกว่าได้ผลตามต้องการ อีกคำหนึ่งเนี่ยใช้วิธีการที่มีประสิทธิภาพคุ้มค่า คุ้มเงิน คุ้มเวลานะครับ อันนี้ถามถึงคำที่สื่อว่าได้ผลตามต้องการครับ ใช้คำไหนครับ ระหว่างข้อ A effective effective หรือว่าข้อ B ครับ efficient efficient คิดว่าเป็นข้อ A effective ก็พิมพ์ A ในคอมเมนต์นะครับ คิดว่าเป็นข้อ B efficient ก็พิมพ์ B ในคอมเมนต์นะครับ เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวผิดนะครับ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้กล้าตอบกล้าพูดกล้าใช้นะครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ผมให้กำลังใจและชื่นชมทุกคนเสมอนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็เก่งขึ้นทุกวันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ